ครั้นเสด็จในวันที่พระราชาเยี่ยมเยียนทันทิพจักสุดาบท ทันทีที่เท้าของพระองค์เหยียบไปถึงประตูบรรณศาลา ทอดพระเนตรเห็นอาการวิปริตจึงเอ่ยถามขึ้นทันที นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือพระคุณเจ้า จึงเสด็จเข้าไปทอดพระเนตรเห็นชฎิลโกงนั้นนอนอยู่ ทรงรูปคลำเท้าทั้งสองของชฎิลโกง ใครมาตีมาด่าท่านหรือทำไมท่านจึงเสียใจน้อยใจเศร้าโศกอยู่ วันนี้มารดาบิดาของท่านมาร้องไห้รบกวนประการใด หรือว่าวันนี้ใครมารังแกท่าน ชฎิลโกงได้ยินดังนั้นก็ถอนหายใจลุกขึ้น ขอถวายพระพร อาตมาภาพดีใจมากที่ได้เห็นมหาบพิตรเรานั้นถูกพระราชโอรสของมหาบพิตรเบียดเบียน พระราชาทรงโกรธเป็นอย่างมาก จึงสั่งให้เหล่าทหารฆ่าเจ้าชายโสมนัสกุมารเสีย แล้วตัดเอาศีรษะมา เหล่าทหารได้ยินคำสั่งนั้นแล้ว เดินตรงเข้าไปกราบทูลพระกุมารว่า ท่านพ่อของพระองค์สั่งให้พวกหม่อมฉันตัดศีรษะของพระองค์พะยะค่ะ ทททำทำไมกันล่ะ